ก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับ การค้นหา ตัวเลขก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดนะครับผม คลิปนี้อาจจะพามาดูเด่นบนนะครับเด่นบนชนสองสูตรเป็นสูตรที่เดินดีนะ เด่นบนมันก็มีหลายสูตรนะครับมีทั้งสองตัวเด่นสองตัวเด่นตัวเดียวเด่นห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวเออเจ็ดตัวนี่ ไม่ค่อยเอาลงนะครับก็จะลงหกตัวห้าตัวแต่ส่วนมาก มันห้าตัวนี้ก็จะเอาเอาไปชนกันนะครับผม ถ้าตัวเดียวสองตัวนั้นมันเสี่ยงนะครับก็เลย ยังไงล่ะถ้าเขาไปคนละทาง ถ้าเขาไม่มาทั้งคู่อะไรนี่ก็ลำบากนะก็ตัดสินใจยากเนาะก็รู้อยู่ว่าก็ เสี่ยงไปเลยแต่ว่า มันก็ ตัวเลือกมันน้อยนะครับบางท่านก็อาจจะ ไม่ถูกใจ ในตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับผมสองสูตรนี้นะครับ สถิติการเดินก็เดินดีพอสมควรนะครับลืมเขียนว่าได้กี่งวด ก็เลยลืมไปเลยอยู่ใน อีกเล่มหนึ่งนะครับอันนี้แอดลอกลอกมาเนาะต้นฉบับเขามันลกนะครับ ก็เลยลอกมา ก็เอามาตั้งไว้ตั้งแต่งวดที่ออกสี่ศูนย์ห้านะครับปากกาแดงๆนี้ก็คือ หลักร้อยเราไม่นับนะครับเพราะว่าเราหาสิบหน่วยบนเนาะ เด่นบนนี้ให้เน้นไปที่สิบหน่วยดีกว่านะครับผมเพราะว่า ถ้าเอาหลักร้อยด้วยมันสามตัวเนี่ยมันเลือกยากเนาะค่อยเป็นหลักร้อยก็ร้อยไปเลยนะแต่ถ้าเกิดสิบหน่วยบนนี่ก็พอพอลุ้นหน่อยนะ ก็จะตรงนี้เป็นผลรางวัลที่ออกนะครับตรงนี้เป็นตัวที่ชน เป็นตัวที่ชนกัน อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งสูตรสอง อ่าสูตรหนึ่งก็ ห้าตัวนะได้เลขห้าเลขห้าตัว ทั้งสองสูตรเรามาชนกันบางงวดก็ชนกันทั้งห้าเลยนะ บางงวดก็ <coughs> มาตัวชน บางงวดชนกันแค่สองตัวตัวเดียวก็มีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเดินยังไงนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดู วิธีทำนะครับ อย่างงวดนี้นะครับ สูตรแรกได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสูตรที่สอง ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าอันนี้ชนกันที่สี่และก็ห้านะครับผม ผลรางวัลนี้ก็นั้นออกที่สี่ศูนย์ห้าเราเอาแต่ศูนย์ห้าเนาะเป็นสอง อ่าสองตัวบน ก็ห้าตัวชนนี้ก็เข้ามาที่หลัก หลักหน่วยนะครับเป็นเป็นเข้าที่หลักหน่วยมันสามารถเข้าได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับผม บางงวดถ้ามันหลุดไปออกหลักร้อยเราไม่เอานะครับอย่างอย่างงวดนี้ก็สี่ก็เป็นหลักร้อยนะ เราไม่เอาดีกว่าเอาแค่สองตัวบนให้ได้ซะก่อนเนาะ งวดถัดมาชนกันที่หก เจ็ด แปด เก้า ผลรางวัลออกที่ ห้าเก้าสี่เนาะเก้าสี่นี้ก็คือสองตัวบน เก้าก็มาในตำแหน่งของหลักสิบ ก็ถูกต้องไปนะครับ งวดถัดมาชนกันที่ห้า ชนกันที่ห้าแต่ห้าในงวดนี้หลุดมาออกหลักร้อยแต่บังเอิญว่านะครับผมบังเอิญว่า สูตรที่หนึ่งมาที่หลักหน่วย ก็คือที่มาที่สามนะครับ สูตรที่สอง มาที่เลขแปด ก็มาที่หลักสิบ ออกแปดสามกลายเป็นว่า งวดนี้มาแบบจับคู่ชุดนะครับผม ตัวตัวตัวชนไม่มาที่สิบหน่วยมาหลักร้อย แต่บังเอิญว่าสิบหน่วยนี้ มา ชุดละตัวมาสูตรละตัว นะครับผม แล้วงวดถัดมาเนี่ยมันเดินลักษณะนี้นะครับเลย ให้พิจารณา ช่วยกันนะครับว่าเขาควรจะเดินยังไงถ้าเขาเดินมาแบบนี้ควรจะจับจุดเขาแบบไหนนะครับผม งวดถัดมาชนกันที่ห้าตัวนะครับเนี่ย ได้สอง สาม สี่ ห้า หกวันนี้ก็ได้สอง สาม สี่ ห้า หก ชนกันที่สอง สาม สี่ ห้า หก ผลรางวัลในงวดถัดมาออกที่สาม สาม สอง สาม สองคือสองตัวบนนะครับผม อันนี้เข้าทั้งสามและก็สองเข้าทั้งสิบทั้งหน่วยอ่าอย่างนี้ดีหน่อยนะครับผม งวดถัดมาชนกันที่หนึ่งและก็สอง แต่ตัวชนไม่มา นี่นะครับตัวชนไม่มา มันก็เป็นไปได้ว่าบางครั้งบางงวดนะ ถ้าตัวชนไม่มาเราก็สามารถจับคู่กันได้นะครับผม ก็สูตรที่หนึ่งมาที่เลขศูนย์คือหลักสิบสูตรที่สองมาที่เลขสาม นะคือหลักหน่วย กลายเป็นที่มาที่จับคู่นะ สูตรนี้มาที่จับคู่มาร์กไว้ก่อน งวดถัดมาชนกันที่หก เจ็ด แปด เก้าผลวันออกที่หก เก้าอ่าอันนี้มาทั้งหกแล้วก็เก้ามาทั้งสิบทั้งหน่วยอ่าถูกต้องไปนะครับผม งวดถัดมาชนกันที่แปด เก้า ศูนย์ผลรางวัลออกที่ศูนย์ หก อ่าศูนย์ก็มาในตำแหน่งของหลักสิบบนก็ถูกต้องไปนะครับ งวดถัดมา สูตรที่หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า หก จะเห็นได้ว่าสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับไม่ชนกัน อ่าไม่ชนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลได้เลยนะครับไม่เหมือนกับชุดก่อนๆนะไม่เหมือนกับงวดก่อนๆอันนี้ยังว่ามีตัวชนเนาะเราก็ลังลังเลที่จะจับคู่นะ แต่อันนี้ไม่ไม่เหมือนกันเลยเราก็จับคู่กันเลย ผลรางวัลในงวดถัดมาออกที่ศูนย์ หก อันนี้ก็เข้าไปเลยนะ สูตรที่หนึ่งเข้าที่เลขศูนย์สูตรที่สองก็มาที่หก ศูนย์ หกก็ถูกต้องไป ถ้ามาในลักษณะนี้นะไม่ชนกันแบบนี้เราจับคู่ได้สบายนะครับผม ได้หลายคู่ชุดหน่อยก็หาตัวมาตัดนะครับผม งวดถัดมาชนกันที่เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ผลรางวัลออกเจ็ด แปด เก้าตัวชนก็มีเก้าเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมา เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเหมือนกันเลยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ไม่ชนกันนะครับผม ผลรางวัลงวดถัดมาออกที่ศูนย์ ห้านะแปด ศูนย์ ห้า ก็ อันนี้เป็นจับคู่เลยนะครับเป็นจับคู่ก็เพราะมันไม่ตรงกันเลขไม่เหมือนกัน ก็มาที่ศูนย์และก็ห้านะครับอย่างละตัว งวดถัดมาชนกันที่หนึ่ง สอง สามผลรางวัลออกที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า สามคือสิบหน่วยบน ก็ตัวชนก็มีสามเข้าที่หลักหน่วยบนถูกต้องไป งวดถัดมาชนกันที่ห้าและก็หก ผลรางวัลออกที่หนึ่ง เก้า หก หกมาในหลักหน่วยบน งวดถัดมาชนที่เก้า ศูนย์ ผลรางวัลออกห้า หนึ่ง เก้า เก้าก็มาในหลักหน่วยบนก็ถูกต้องไปนะครับ งวดถัดมา ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ชนกันทั้งห้าตัวเลยนะครับ ผลรางวัลออกที่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อ่าหนึ่งก็ มาในสิบหน่วยเพราะมันเป็นเบิ้ลเนาะอันนี้ถ้าเป็นเบิ้ลเราก็สูตรวิสัยเนาะสูตรไหนก็ช่าง แต่อันนี้ก็ถือว่าเข้าไม่ไม่สิบก็หน่วยนะเพราะมันมีหนึ่ง และก็สี่นี่ก็มาในหลักร้อยแต่เราก็ไม่นับ งวดถัดมานะครับก็คือ งวดที่จะถึงนี่เองนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสอง หกหกนี้นะครับ เรามาดูสูตรกันเราจะทำยังไงนะครับผมสูตรที่หนึ่งนะ นี่นะครับผม สูตรที่หนึ่งเราเอาผลรางวัลมาเรียงกันไว้ก่อนก็คือรางวัลที่หนึ่ง อ่าสองตัวล่างแล้วก็ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ แล้วก็จะเอาแค่หมื่น อ่าสูตรที่หนึ่งบวกบวกไม่ยากสูตรที่สองนี่ยาวหน่อย ใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน แล้วก็บวกด้วยสิบหน่วยข้อหนึ่ง เขียนให้ดูก่อนเพราะเวลาเขาออกเขาก็จะออกตัวนี้แหละก่อนชุดนี้ก่อน อันนี้ออกครั้งที่สอง อันนี้ออกครั้งที่สามให้เรานับไปแบบนี้เลยนะครับผมเราไม่ต้องบนหน้าท้ายนะเพราะว่าเวลาเขาออกเขาออกเรียงกันเวลาเรามาเขียนเราก็ต้องเขียนเรียงกันเพราะเวลาสูตรคำนวณ <coughs> เราก็ต้องคำนวณตามอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้จะได้ ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ยาวด้วย ก็จะได้อยู่ที่เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกเก้าก็จะได้ห้านะครับผมแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเนาะ นี่ก็จะได้ห้าก็เอาห้ามาวางเลยก็อย่างนี้นะครับผม ห้าแล้วไล่ไปเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองนะครับ ใช้ร้อยและสิบบน อ่าแล้วก็บวกร้อยสิบคอหนึ่ง ร้อยสิบคอสองบวกร้อยคอสามบวกหน่วยคอสามบวกร้อยคอสี่อ้าวโทษทีนะครับ อันนี้เป็นสี่เนาะเป็นสี่เป็นสี่เป็นสี่ เขียนสามสองครับบวกด้วยร้อยคอสี่แล้วก็บวกที่สามคงที่นะครับผมก็จะได้ห้า หก สี่ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด เจ็ดบวกสามก็จะได้ศูนย์นะครับผมก็เอามาวางไว้นี่ก็นับเรียงตัวเหมือนกันศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอันนี้ไม่ชนกันนะ จะเห็นได้ว่าไม่ชนกันเหมือนกับงวดนี้นี่เลย เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แต่อันนี้เป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้เราไม่ต้องลังเลเลยสามารถจับคู่ชุดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองมาจับคู่ชุดกันนะครับแต่ก่อนที่จะจับคู่ชุดกันถ้าเกิดสองสองสูตรนี้จับคู่ชุดกันมันก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า คู่ชุดนะ เดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตร มาครบสองตัวบนนะครับผมแล้วเรามาดูเลขในนั้น ว่ามีตัวไหนบ้างที่มีอยู่ในนี้แล้วตัวไหนบ้างที่ไม่มีอยู่ในนี้เราก็สามารถตัดออกได้แล้วเวลาถ้าเกิดมันตัดได้เยอะเราก็จะมาจับคู่กันได้น้อยตัวนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้มาครบสองตัวบนนะครับผมเป็นสูตรที่เข้าเข้าเดินดีนะครับ แต่ ผลลัพธ์จากการคำนวณจะได้เลขอยู่ที่แปดตัวนะครับแปดตัว มันก็ ค่อนข้างจะเดินดีนะครับแต่ มันก็มีหลุดบ้างก่อนๆนู้นนะครับผม แต่พูดถึงว่าแปดตัวนี้ก็พลาดยากนะครับผมถ้าเกิด งวดไหนพลาดนั้นก็แสดงว่า ดวงจริงๆนะครับผม อันนี้ก็มีวิธีทำนะครับผมอันนี้ก็จะแอดก็จะลัดเอาเลยเพราะว่ามันก็จะยาวเนาะก็ใช้หลักแสนบวกหน่วยคอหนึ่งบวกร้อยคอสองบวกหน่วยคอสองสองครั้งบวกด้วยสิบคอสามนะครับผม แล้วก็มันก็เดินดีแอดก็ ลอกมาจากเล่มอื่นนะมาใส่ไว้ในนี้นะครับตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ห้าพอเข้ามาตลอดนะครับผมออกศูนย์ห้านี่ก็มีห้ามีศูนย์ออกเก้าสี่ นี่เอาเอาเอาแต่สิบหน่วยบนนะเพราะว่ามันเป็นสองตัวบนไง สองตัวบนเพราะเราไม่ต้องไปสนใจหลักร้อย มันก็มีห้ามีศูนย์ออกเก้าสี่ก็มีเก้ามีสี่ออกแปดสามก็มีแปดมีสามอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ งวดล่าสุดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ออกที่สี่หนึ่งหนึ่ง อ่าออกสี่หนึ่งหนึ่งอันนี้มีหนึ่งตัวเดียว เพราะมันเบิ้ลเนาะมันสุดวิสัยก็แสดงว่าก็ถือว่าเขาก็ยังเดินอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเรากันเบิ้ลเราก็คือจัดไปเลยว่าหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่าสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าประมาณนี้นะครับแต่มันก็คงไม่เบิ้ลบ่อยหรอกนะครับผมก็ถือว่ายังเดินอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะได้อยู่ที่สองนะ สองนี่วิธีทำเอก็ได้ พาดูแล้ว สองบวกหนึ่งได้สาม สามได้ศูนย์ ศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้เก้านะครับผมอันนี้ไล่ไปเลยเก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็ บวกด้วยสองคงที่ก็จะเป็นสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้ครบมาครบสองตัวบนอยู่ที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้มันจะมีเลขครบนะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า อันนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เออสองไม่มีสอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวที่ไม่มีนะก็จะเป็นสอง สองอันนี้เลขแปดตัวตัวที่ไม่มีก็จะมีสองและก็แปด ที่ไม่มีนะครับผม เราก็มาตัดออกเลยนี่ นี่นะครับห้า หก เจ็ด แปด นี่เราตัดแปดออก แล้วก็สองออก จากที่ห้า ห้า ยี่สิบห้าคู่ชุดถ้าเราจับคู่ชุดมันก็จะเหลือ สี่ สี่ สิบหกเพราะฝั่งนี้ก็จะเหลือสี่ฝั่งนี้ก็จะเหลือสี่ นี่มันลดได้อย่างนี้นะครับแล้วเรามาจับคู่กัน สี่ สี่ สิบหกคู่ชุดได้ดังนี้นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้เด่นบนชนสองสูตรนะครับผมมันไม่ชนกันเราก็เลยจับคู่นะครับผม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัดแปดออกไป ตัดสองออกไปแล้วจับคู่กันนะครับผม มันก็จะได้เหลือไอ้นี่อยู่ที่ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ จับคู่กันนะครับก็จะได้ สิบหกคู่ชุดได้อยู่ที่ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม และเก้า สี่ สิบหกคู่ชุดนะครับผม บางท่านก็อาจจะเห็นอยากจะเห็นหน้าตาชุดที่ มาครบนะครับมาครบสองตัวบนอย่างนี้นะครับ ถ้าจับคู่กันแล้วมันจะได้เป็นยังไงแบบไหนนี่ก็มีให้ดูนะครับผม ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม มาครบสองตัวบนนะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสอง หกหกนะครับผมเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถ้าจับคู่กันนี้เราก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบแปดคู่ชุดนะครับผมยี่สิบแปดคู่ชุดเลยทีเดียวเยอะนะครับแล้วทีนี้ อย่างที่ได้พาทำเมื่อสักครู่นะครับได้ตัด ชุดนั้นออกมีแปดแล้วก็สองตัดออกนะครับแล้วทีนี้เราก็เอาตรงเนี้ย นะครับผมมาชนกัน เนี่ย สองสูตรนี้มาชนกันและก็ได้ชนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่ชนก็จะ ชนกันทั้งหมดนี้นะครับก็เท่ากับว่า เราตัดมาแล้วนั่นแหละนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากดูชุดเต็มเขา นะครับในมาครบสองตัวบนก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วที่มันชนกันก็จะมีนี่แหละครับเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ก็มีในนี้ครบหมดนะครับผม เพราะเป็นชุดที่เอาจากตรงนี้ไปตัดนะครับผม อันนี้มีสิบตัวอันนั้นมีแปดตัวตัดออกสองตัวนะครับผม ทีนี้ ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยหา หลักสิบนะครับหลักสิบ งวดที่ผ่านมาก็เดินอยู่นะครับหลักสิบชนสองสูตรก็เดินอยู่แล้วก็หลักหน่วยบนก็ยังเดินนะ แต่ตัวตัดมันผิดเฉยๆนะครับเราก็เลยทำให้จับคู่ ตัดผิดตัวนะครับไปตัดตัวที่ใช่ออกออกไปนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้ดูกันใหม่นะ จะหาหลักสิบบนแล้วค่อยมาเปรียบเทียบชนกับตรงนี้นะครับผมว่ามีตัวไหนที่เหมือนกันบ้างแล้วเราก็จะเอาชุดนั้น เป็นตัวเด่นไปนะครับผมก็ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ